วิ่งมาเลยว่ะ
First blood.
มาดิ คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำพูดที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด สวัสดีครับท่านผู้ชมคนไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนี่เราก็อยู่ช่อง PJ Excel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มากับคอนเทนต์ แกล้งเน็ตหลุดสามเกมนะครับเราไปดูกันว่าเราจะสามารถพลิกเกมกลับคืนเป็น สี่สาม ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับมันจะเป็นยังไง อย่าซื้อปืนอย่าซื้อปืน ตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนผมแกล้งเน็ตหลุดแล้วนะเพราะตอนนี้ผมก็สุ่มทีมมาครับใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่จูเนียร์เปิดไมค์หน่อยนี่ ชิวอะ แล้วว่ะแล้วว่ะ เฮ้ย เขาไม่ตีเล่น
เยี่ยมเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ทีมเราก็เหลือหนึ่งคนแล้วเรียบร้อย ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะ
ช่วยด้วย
First blood. Double kill. Triple kill.
Yes เอฟ ซี เอา มา แบบมาพาเพื่อนผู้หญิงคนนี้มาเลี้ยงลูกอ่ะ ไม่ได้พามา สุ่มมาคนดวงซวยก็แบบนี้แหละ อุ้ย เกือบไปแล้ว เย็บเพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาจะเน็ตหลุดกับเราอะ
เยี่ยมเลย
เขาไม่เน็ตหลุดกับเรา เฮ้ย เฮ้ย เวลาเราไป
First blood.
เขาไม่แอคใส่ด้วยว่ะ ปกติถ้าผมเจอแบบนี้ผมแอคใส่ด้วยนะ เย้ไหนได้ว่ะ ไหนก็มา
เยี่ยมเลย
พี่เบอร์สองอย่าลืมไปกดติดตามช่องผมนะ PJ Excel พี่ไปใน YouTube เจอเลย
เยี่ยมเลย
โฆษณาช่องนิดนึง
โปรโมทช่องอีก
อย่าลืมไปกดติดตามนะจะถึงสี่ร้อยซับแล้ว
เยี่ยมเลย
สงสัยคงหัวเราะ
ยืนอยู่เฉยๆพี่ยืนอยู่เฉย
พี่พี่บอก บอกก็ได้ปะ
First blood.
ถึงเวลาที่เราต้องเอาจริงแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปกันเนี่ยเราเอาจริงสักที
ๆเอ็นเจ็ดพัน
คิดจูเนียร์ไม่มือไอ้นั่นไหม ซื้อปืนซื้อปืน กูเล่นสไนคู่ได้ไหม ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งไปดักมันมันต้องวิ่งมาคิวแล้วแน่นอน ดักดักมันยิงทีละตัวเลยชิวๆ มาดักตรงนี้ดิ เอ็ดวิ่งมาเลยว่ะ
First blood.
มาดิแตกสองแล้ว โอ้ระเบิดเต็มเลย ก็มาดิค่ะ
Double kill.
เอามาดิ อย่าห้าวมันนาวมันแพง มันขึ้นบนแล้วเหรอ ยังยัง แตก สวย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น จุบก่อน มันอ้อมทางนี้เปิดไม่น้อยโอ้ยปล่อยให้คลิปผมเหงาอ่ะ พวกคุณจะทำให้คลิปผมเหงาไม่ได้นะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะเพื่อน หาย อืม ไปไหนแล้ววะ เปิดไม่หน่อยจุนี่เฮ้ยตรงนี้ เอาแล้วมันวิ่งไปตอนไหนวะเนี่ย
Triple kill.
ถึงเกินโทษที ตาหน้ามีใครจะเล่นแต่ในคู่ไหมเดี๋ยวทิ้งให้ เปิดไม่หน่อยดีเปิดไม่หน่อย จูเนียร์เปิดไม่หน่อยจูเนียร์ เออไม่ไม่เป็นไร มันไม่ได้สะท้อนขนาดมันมันสะท้อนนิดเดียวเอง ทีนี้เปิดไม่น้อย
ไม่ไหวเลย
เออเปิดไม่อย่างนี้แหละไม่ไม่พูดก็เปิดไว้เฉยก็ได้ ว่ามันดันว่ะ คงเก็บกด ดันไหมวะ สวย
First blood.
มีคนทักมาด้วยลืมปิดการแจ้งเตือน
ไม่ได้แดกกูหรอก
ว้าวมาดิชิวจัดเลยอ่ะเฮ้ยตกใจหมด
ไม่สกู
แบบนี้ต้องชนะแล้วมั้ง
ดาว
สวย
ข้างบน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 
ตรงไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนหลังคา
แบบนี้ต้องชนะแล้วมั้ง
Double kill.
วันนี้ผมมากับดวงครับท่านผู้ชม พี่เบอร์สองอย่าลืมไปกดติดตามช่องผมนะ พิมพ์ไปเลย P J E X E L อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ มันจะถึงสี่ร้อยซับแล้ว
เยี่ยมเลย
เออเขาบอกทำดีแสดงว่าเขาต้องไปกดติดตามให้กูแน่นอนเลย ว่ามันไม่ดันแล้วว่ะตานี่ คงจะเขียดลาบหน้าดู
<laughs> มันจังหอมฉุย
อุ้ยดาวดาวโดนระเบิดกูดาว ดาวตรงไหนไม่รู้กูโยนมามั่วๆตรงนี้มั้งนั่นไง
First blood.
ช่วยผมด้วย
Triple kill.
เป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม
ชิวจัดชิวจัด
สวัสดีครับวัยรุ่น รู้จักไอ้คนที่มันชูไอ้นี่แล้วมันก็บอกว่า สวัสดีครับวัยรุ่นไหม
ไข่
ดาวดังใน ติ๊กต็อก นะแม่ที่มันจะชอบชูเหมือน I love you แล้วก็กระดิกนิ้วแล้วก็สวัสดีครับวัยรุ่นเห็นไหม
ยูหรือเปล่า
คลิปนี้มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่า
ไข่วะอะไรกันเนี่ย
ไม่ตึงเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งจะดันว่ะ แตกไม่รอด ตุ้ม
อ้าว เฮ้ย
อู้โดนร้อยเก้าเก้า เชี่ยแม่งโดนระเบิดกูร้อยเก้าเก้าไม่ตายเฉย
ไม่ใช่อาการอะไร
เกือบไปแล้วพ่อหนุ่ม แอปบอกกับผมหมดแล้ว ต้องรีบอยากได้แบบตึงๆไหม มันอ้อมมันอ้อมอ่ะ สวยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
First blood.
ดาว
สวย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สวย
Double kill.
จิ้มเกิน กูกี่วิวะเนี่ยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย